สมาชิก ผู้หญิงมีน้อยก็จริง แต่ถ้าประกาศ ก็จะมีคนมา สมัคร มาคัดกันนะ ไอ คอนเซปต์เนี่ยสำคัญกว่านะคอนเซปต์ก็คือว่าเป็น วงผู้หญิง แล้วยิ่งมีกล้ามอย่างเงี้ยนะ มีความเด็ดเดี่ยวเชื่อมั่น ที่จะเล่น พลัง <laughs> มีทั้งพลังร่างกาย body build body แล้วคราวนี้มาบิว พลังของคน สาวก เมทัลทั้งหลายเนี่ยนะแค่เนี้ยเป็นก็สามารถที่จะเรียก ไอ้พลังบ้าๆ พลังที่มันซ่อนอยู่ นะ มันก็อยากจะมาแล้ว โอ้บิวร่างกายได้สมบูรณ์สวยงามคราวนี้จะบิวพลังภายในของคนนะอ่า เป็นพลัง heavy ที่ต้อง มาร่วมกัน นะซึ่ง จะต้อง จุดขายคือต้องร้องเป็นภาษาไทย นะโดย โดยมีเพลง heavy ไทยเนี่ยก็มีอยู่แล้ว เช่นวงไมโคร นะ หินเหล็กไฟอะไรอย่างงี้นะ ถ้าเอามาร้องแล้วมันต้องเสียค่าลิขสิทธิ์อันนั้นก็ค่อยไปว่ากัน นะ ว่าจะร้องหรือไม่ร้องแล้วก็เพลงฝรั่งเนี่ยเราแปลเป็นภาษาไทยหมด แปลเป็นภาษาไทยหมดเพื่อให้เพื่อบิ้วอารมณ์คนไงเพราะว่าบางคนฟังไม่รู้เรื่อง ถึงแม้ว่าแปลได้นะ แต่ว่าเรามาอยู่ต่อหน้าเงี้ยมาอยู่ต่อหน้าเนี่ย มันจะนึกไอ้ที่แปลไม่มันไม่ไม่อิน แต่ถ้าร้องออกไปเลยเปล่งเสียงไปเลยนะถ้านักร้องนี่ร้องไปเลยบิ้วเองอะ บิ้วเองร้องเอง ใส่เรื่องราวเข้าไปเองเนี่ยนะ ก่อนร้องนี่ก็เล่าเรื่องก่อนคุยกันก่อน สื่อสารกับประชาชนก่อนนะ คือนักร้องมีหน้าที่สื่อสารกับประชาชนนะ กับ มีส่วนร่วมอะ ทำให้เขามีส่วนร่วมนะในบรรยากาศของบทเพลงเพลงนั้น ว่าเพลงนี้มันมีเรื่องราวอะไรก็พูดไปบิ้วไป ถามไปมีตอบมาก็ นั่นไปนะเป็นเรื่องที่ต้องฝึกในการสื่อสารประชาชน คัดเอาเฉพาะที่เป็น ไฮไลท์เด็ดๆแล้วมาพูดกันให้มันบิ้วเป็นอารมณ์ขึ้นมาอย่างเงี้ย นะ ฝึกไปเรื่อยเดี๋ยวมันก็ทำได้นะ พูดในเรื่องของเพลงที่จะร้องต่อไปเนี่ยเช่น Enter Sandman เนี่ยนะมันเป็น เด็กหวาดกลัวนะเพราะมีเสียงปีศาจที่ผู้ใหญ่ คือพ่อแม่นี่เด็กมันเด็กฝรั่งกับเด็กไทยไม่เหมือนกันไง มันต้องแยกห้องนอน แล้วเด็กมันก็ หูไวก็ฟังเสียงเหมือนปีศาจอยู่ใต้เตียงมีอะไรไหมอย่างเงี้ยมันหวาดผวาพ่อแม่ก็ต้อง บอกว่าเออต้องรีบไปสวดมนต์ ให้ ทุกๆคนปีศาจจะได้ไม่มารบกวน ปีศาจจะไม่มีรอบเตียงนะ แล้วถ้ามาจะเป็นยังไงอะไรเงี้ยมันก็เป็นการบิวต่อสู้กัน นะ ก็เล่าเรื่องนี้พูดกันใครมีประสบการณ์บ้างอะไรก็ว่าไปเดี๋ยวมันก็ตอบมาเองอ่ะ อย่างเงี้ยโต้ตอบกันสัก คุยก่อนสักระยะหนึ่งแล้วก็อ้าวเข้าเพลงว่าไปเลยก็บิวอารมณ์ใส่เข้าไปเน้นเข้าไปโอ้โหรับรองไอ้พวกมีพลังมันชอบ มันชอบมันไม่มีคนนำเอาพลังในข้างในมันออกมาไงแล้วมาเจอโอ้โหผู้หญิงคนหนึ่งกล้ามเป็นมัด มีความเชื่อมั่นที่ดึงพลังท่านออกมาได้นั่นโอ้โหมันแห่กันมาดูเลย <laughs> แห่กันมาดูทั้งบ้านทั้งเมืองพร้อมที่จะนำไปทางไหนมันก็ไปตามแล้วเพราะ คือพอพอถ้าปีเป็นนักร้องพอขึ้นไปเนี่ยก็ไปคุมฝูงชนนะ คุมอารมณ์คนนะตอนนั้นนะมันเป็นเรื่อง คิดว่าหนัก มันมีประสบการณ์แล้วมันก็จะจะเข้าใจจุดเองอะเข้าใจจุดแล้วก็จะคุมได้เองพอคุมคนได้นะก็จะรู้แล้วคุมได้ละ คุมได้คนก็ไปตามแล้วเนี่ย <laughs> มันก็สนุกมันได้ปล่อยพลังโอ้โหแค่นี้แหละ เนี่ยจุดขายโอ้ จุดขายคือผู้หญิง build body จะมาบิว พลังของท่านแค่เนี้ย นะ ไอ้พวกบ้าพลังก็ต้องมาแน่นอนมาดูกันหมดทุกจังหวัดมีคอนเสิร์ตได้แต่ตอนแรกยังยังคอนเสิร์ตเองยังไม่ได้ เพราะยังไม่ได้สร้างศักยภาพไม่เห็นว่าดึงคนได้แค่ไหนอย่างเงี้ยนะ ก็ต้องไปเป็นเปิด ตัวก่อนเปิดตัวก่อนเปิดนำศิลปินต่างๆที่มีชื่อเสียงไปขอเขาเป็นวงเปิด รับรองถ้าทีมถ้าปิ่นสร้างทีมได้เนี่ยนะเล่นนี่เขาดูโชว์เขาเห็นศักยภาพเลยนะ โอ้โหไปเปิดตัวเฮ้ยไอ้วงเปิดตัวมันหมด <laughs> แต่ว่ามันต้องเปิดตัวคือตามประเพณีมันต้องมีวงเปิดตัวก็ต้องไปเปิดตัวเขา เล่นสักสิบเพลงเนี่ยมันก็ได้แล้วโชว์ตัวนะ เสร็จแล้วค่อยมาเปิดคอนเสิร์ตเองจริงๆอย่างเงี้ย แล้วพอ ก็ cover คนทั้งเพลงของวงไทยเฮฟวี่ไทยนะแล้วก็ฝรั่งแล้วเนี่ย ต่อไปก็จะมีคนมาแต่งเนื้อให้เองแต่งเนื้อเป็นเพลงของตัวเองได้เลยเออหรือถ้าแต่งเองได้ก็ยิ่งยอดเยี่ยมเนี่ย เนี่ยคือเส้นทางเดินของนักดนตรี ด้วยบุคลิกของปิ่นนี่สามารถที่จะ เป็นนักร้องนำได้ นะเป็นนักร้องนำได้เพียงแต่มีความเชื่อมั่น มีจุดขายนะที่จะบิ้วอารมณ์คนแค่นี้ นะแล้วก็ที่เหลือก็เป็นการคุยโต้ตอบกับ ฝูงชน นะ ที่ควบคุมคนอย่างไรพาคนไปอย่างไรอันนี้เป็นเรื่อง เป็นทักษะไปฝึกเอาทีหลังได้แต่ว่าตอนนี้ เฉพาะหน้าตอนนี้นี่คือคอนเซปต์ที่บอกไปแล้วนะทีนี้เฉพาะหน้าตอนนี้คือ ฝึกนิ้วก่อนฝึกสเกล ของตัวเองฝึกร้องฝึกเปล่งเสียง ฝึกกระบังลมฝึกไล่ขั้นคู่กระโดดเสียงได้แม่นเนี่ย ต้องฝึกปิ่นไม่ต้องเป็นโซโล่หรอก เปิดรับมือโซโล่มาเลยนะรับชอบโซโล่ไปปิ่นก็แค่เล่นคอร์ด เป็นคอร์ดโซโล่บ้างนิดหน่อย เหมือนที่เจ้าเฮดฟิลอ่ะแล้วก็ปล่อยให้เจ้าเคิร์ด เคิร์ดใช่ไหมเอ้ยเคิร์ดนั่นมันโซโล่ไปเลยมันเป็นมือโซโล่ก็ให้มันโซโล่ไปเหมือนกันผู้หญิงก็จะมีมือโซโล่มานะ มือกลองนี่โอ้โหมีคนหนึ่งที่เก่งอยู่แล้วชื่ออะไร ตาลวิทย์อะไรซอฟวิทย์เนี่ยโอ้โหตีเก่งคนนี้ตีเก่งโชว์เลย เชิญมารับรองมาแน่นอนถึงแม้เขามีวงอยู่แล้วนะ ก็เชิญมาได้นะแล้วผู้หญิงคนอื่นเก่งก็มี <laughs> มันมีอยู่แล้วมันซ่อนอยู่แต่ว่าไม่ไม่รู้เพียงแต่ประกาศเปิดเนี่ยมันก็จะมีคนมาเอง แต่เราต้องทำตัวของเราเนี่ย พร้อมพร้อมที่จะนำพร้อมที่จะไป สร้างบรรยากาศ บิว อารมณ์พลังคน ออกมาแสดงออกมา บิวอารมณ์ ของเก็บกดเก็บกดคนอ่ะให้มันออกมานะให้มัน ให้มันปล่อยออกมาปลดปล่อยไปกับบทเพลงอย่างเงี้ย นะมันเป็นเรื่องที่ไม่ได้ยากเย็นอะไรเข้าเข้าใจ concept แล้วสวมบทบาทเข้าไปแสดงก็ได้แล้วนะ แค่เนี้ย นะ เอาละอันวันนี้ให้ concept ต่อเนื่องอีกนิดนึงที่เหลือก็ปิ่นก็ ฝึกนิ้วสเกลมันมีอยู่แล้ว นะฝึกสเกลเล่นไปตามสเกลพร้อมกับฝึกร้อง ไปด้วย ก็แบ่งไป นะไอ้ร้องมันต้องไปร้องที่ห้อง ห้องห้องห้องดนตรี ร้องตามห้องก็โดน โดนของลอยมา <laughs> อ่าเอาละวันนี้แค่นี้เดี๋ยวพ่อเดินต่อเดี๋ยวมันจะมืด อ่าเดินออกกำลังกายอยู่ในสวน เนี่ยสวนสมเด็จย่า นะเมืองทองเนี่ย ว่าอีกสักอาทิตย์เดี๋ยวก็จะไปจันทร์ละโอเคเอาเท่านี้หวัดดี